สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง 1 นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างหลังนะครับ คือเทือกเขาแอลป์นะครับ อยู่ทะเลสาบเจนีวาครับ ที่เมืองมองเทรอนะครับ เนี่ยพอดีนกพิราบผ่านพอดีเลยนะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ อากาศค่อนข้างดีเลยควันออกด้วยนะครับอ่ะตั้งจิตไปพร้อมกันสำหรับที่นี้เป็นของชาววันอาทิตย์และชาววันจันทร์นะครับ ดูซิว่าชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมกันครับผม ชาววันอาทิตย์นะครับ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหนักใจปวดหัวอะไรบางอย่างนะครับผม แล้วก็แต่คุณเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความสามารถต่อให้คุณไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำจะทำออกมาได้ค่อนข้างดี และเป็นที่ยอมรับใจคิดเรื่องการเงินอยากจะอยากจะหาเงินได้เยอะมากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณได้รับมอบหมายงานอะไรจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าทำแล้วก็จะสำเร็จไม่ต้องกังวลใจนะ แล้วมีเรื่องเกี่ยวกับคำว่าความสมบูรณ์หรือคำว่าครอบครัวหรือความมั่นคงสำหรับชาวอาทิตย์หรือเรื่องของคนในครอบครัวในสัปดาห์นี้ ให้ระวังนะจำคำพูดผมดีๆนะ ระวังคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้ารวมทั้งปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นสำหรับของชาววันอาทิตย์นะ ทีนี้เรามาดูว่าชาววันจันทร์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องคิดหลายอย่าง คิดไม่ตกหลายๆเรื่องนะครับ คิดแบบปัญหาอยากจะทำอะไรหลายๆสิ่งมากในสัปดาห์นี้ ระวังการทะเลาะวิวาทนะ การทะเลาะวิวาทหรือการมีปัญหาอะไรบางอย่าง เหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆเรื่องเลยในช่วงสัปดาห์นี้ บางครั้งอยากจะห้อยหัวคิด ไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยใจ ใช้คำนี้นะ และมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทางไปต่างประเทศ ก็เกิดขึ้นได้ แล้วไพ่ใบนี้หมายความรู้สึกว่าบางครั้งรู้สึกว่าสิ่งที่คุณรอรู้สึกมันช้าเหลือเกินเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง บางครั้งไพ่ใบนี้สำหรับชาววันจันทร์นะ คุณเป็นคนเจ้าชู้กรุ้มกริ่มด้วยเช่นกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ คุณเป็นคนคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะในสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณกำลังรอหรือสิ่งที่คุณกำลังคาด อาจจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่าจะได้ไหมก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะ แต่มันก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับผมเหนื่อยหน่อยนะ การแบบแบกภาระรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่องห้อยหัวคิดบางครั้งเป็นซึมเศร้าก็เกิดขึ้นได้นะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากถึงชาววันจันทร์ด้วยในสัปดาห์นี้